สวัสดียามเช้าค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะแหม่มกำลังรอใส่บาตรนะคะ หลวงลุงกำลังมานะคะแหม่มก็เลยจะพาทุกท่าน มาเลาะสวนคุณตาเพ็งก่อนค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะวันนี้นะคะประมาณ16องศา หนาวเย็นมากเนี่ยเกือบจะ7 โมงแล้วนะคะ สวน คุณตาเพ็งเนี่ยโอ้โห ได้รับคำชมมากมายเลยนะคะ คุณตาทำสวนปีนี้ได้สวยมากเลยไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือมะพร้าวเนี่ยค่ะมะพร้าว1 ปีของคุณตาเพ็งนะคะแหม่มต้องถอยออกมาห่างตั้ง5 เมตร <laughs> ถึง5 เมตรเนี่ยก็ยัง เนี่ยนะคะก็ยังไม่สุดปลายเลยค่ะ นะคะ งามมากเลย อันบักพร้าวเพิ่นงามหลายกล้วยเพิ่นก็งาม เราไปชมสวนกันต่อค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ เชื่อไหมคะว่าเนี่ยคือมะพร้าว1 ปี คุณตาเพ็งแกปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกด้วยวิธีการเอียง45องศา บางต้นก็ไม่ได้สวยมากขนาดนี้นะคะ กำลังขึ้นค่ะตั้งตัวได้และกำลังพุ่งเลยทีเดียว เนี่ยค่ะ1 ปีนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ต้นนู้นนะคะที่แหม่มเคยทำคลิปลง เมื่อปีที่แล้วนะคะ โตไวมากเลย กล้วยน้ำว้าคุณตา กล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะเนี่ย งามมาก แหม่มเคย ถ่ายทำกล้วยกอนนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะต้นฝั่งนู้นคุณตาตัดไปแล้วฝั่งนี้แหม่มว่าแหม่มจะตัด8หวีแต่คุณตาเพ็งมาตัดก่อนแหม่มก็เลย ปล่อยไปนะคะเพราะว่า <laughs> กลัวคุณพ่อแกจะหงุดหงิดนะคะถ้าแหม่มมายุ่งนะคะแหม่มอยากจะพิสูจน์ว่าการไว้กล้วยเนี่ย8หวีมันจะทำให้ได้กล้วยสมบูรณ์มากกว่านะคะแต่ว่าคุณตาเพ็งตัดไปแล้วแหม่มก็เลยปล่อยดูอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวแหม่มจะพิสูจน์ต้นใหม่ เนี่ยถ้าเราไว้มากกว่า8หวีนะคะกล้วยมันจะไม่สมบูรณ์ค่ะอาหารไม่พอนะคะขนาดว่า คุณตาเพ็งเนี่ยใส่ปุ๋ยเยอะเลยนะคะ ปุ๋ยคอกค่ะทุกท่านแล้วต้นก็อวบใหญ่มาก แต่ว่า เนี่ยนะคะ ด้วยความที่จำนวนหวีเยอะ แต่ละหวี ลูกก็เยอะนะคะแต่ละหวีเนี่ยไม่ต่ำกว่า ถึง20ไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20ค่ะ หวีละ20ลูก อันนี้ไม่ต่ำกว่า10นะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 12 13หวีค่ะทุกท่าน ไม่สมบูรณ์เลยไม่โอเคเลย นะคะไม่โอเคเลยเนี่ยแหม่มจะพิสูจน์ต้นนี้แล้วกัน นะคะอันนี้แหม่มจะตัดปลีเอง เอาแค่8หวีก็พอมาดูซิว่า8หวีเนี่ยกล้วยของคุณตาเพ็งจะอวบไหมนะคะลูกจะกลมไหมมีอยู่ต้นหนึ่งค่ะอันนั้นเป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดา เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะสวนแหม่มก็จะมีทั้งเนเปีย มีกล้วยมีมะพร้าวมีมะม่วงด้วยนะคะ ปลูกผสมผสานกันไปหมดเลยค่ะ เนี่ยอันนี้กล้วยธรรมดา <laughs> ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าเตี้ยนะคะน้ำว้าธรรมดาเนี่ยค่ะมีแค่4หวีค่ะดู นะคะ ลูกเขาจะอวบและสมบูรณ์มากเลย อวบและสมบูรณ์มากเลยนะคะมีความสมบูรณ์ มองเห็นชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องหาวิธีดูแลกล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะ ทำยังไง นะคะกล้วยทั้ง10หวี มันถึงจะสมบูรณ์ได้แบบนี้นะคะต้องหาวิธีก่อนว่าจะต้องใส่ปุ๋ยแบบไหนบ้างบำรุงดินอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะไปเรียนรู้กับพี่น้องชาว YouTube เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ไปทางนู้นกันค่ะ เนี่ยค่ะมะม่วงนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะคะ กับมะพร้าวเนี่ยค่ะ ต้นนี้โตแต่บางต้นก็ยังนะคะยังไม่ติด รากไม่เดินก็ยังไม่โต รากติดรากเดินก็คงจะโตเนี่ยค่ะต้นนี้ ปลูกพร้อมกัน <laughs> ก็ตามสภาพนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะจำนวนหวีน้อยๆความสมบูรณ์ก็จะเกิดค่ะ จำนวนหวีมาก อาหารไม่พอสารอาหารไม่พออันนี้กลมแล้วนะคะเนี่ยจริงๆแก่แล้วนะคะเนี่ย โอ้น่ะเห็นไหมคะ แก่แล้วคุณตาเพ็งน่ะมองไม่ค่อยเห็น นะคะ มีเครือเมื่อวานตัดไป10 กว่าหวี เหลือแค่2 หวีเท่านั้นเองค่ะเพราะว่านก เอาไปกินซะก่อนนะคะหนุนฝั่งนู้นนะคะไกลหูไกลตามากอีกขอบสระนะคะ ไอ้นั้นก็กล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะ เนี่ยค่ะแหม่มจะพาทุกท่านมาชมต้นมะพร้าว2 ต้นเนี่ยค่ะ2 ปีนะคะ ต้นมะพร้าว2 ปีค่ะทุกท่านดูสิคะ นู่น ที่มุมด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ที่ขอบบ่อเนี่ยคุณตาเพ็งปลูกประมาณ2 ปีนะคะ ต้นใหญ่มากไปดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะทุกท่านดูสิคะ2 ปีเท่านั้นน่ะ โคนใหญ่มากเลย ดูโขดดูต้น ใหญ่โตมากเลยค่ะ สมบูรณ์มาก ไม่ช้า3 ปีน่าจะให้ผลอยู่นะคะเนี่ยแบบไม่แน่ใจว่าเป็นมะพร้าว แกงหรือว่ามะพร้าวน้ำหอมนะคะ แหม่มจะมาเขี่ยๆดูวันก่อนเพื่อนๆชาว YouTube ถามอยู่ว่า กะลาดันออกหรือเปล่านะคะกะลาดันออกหรือเปล่า อ๋อ นี่ค่ะ ไม่ออกนะคะ อ๋อ โอเคอยู่ค่ะเนี่ยกะลาออกอยู่ข้างนอกอยู่นะคะมันก็ไม่ถึงกับขั้นดิดดึงออกไปหรอกค่ะแต่ว่า มัน ออกอยู่ค่ะ ออกมาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ มี การใส่ปุ๋ยบำรุงมะพร้าวอยู่นะคะ ก็คือใส่เกลือดำค่ะแต่ว่าต้องใส่ต้นฝน แหม่มก็เลยยังนะคะแล้วก็อันนี้ส่วนแหม่มไม่ได้เดินสปริงเกอร์น้ำไว้ก็เลยไม่ใส่ค่ะเดี๋ยวรอต้นฝนก่อนดูสิคะทุกท่านดูสิคะ เป็น10 หวีค่ะแต่ก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะมันรีบ แบบว่าต้องวางสปริงเกอร์เนาะแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะถึงจะได้กล้วยสมบูรณ์แบบทุกผลทุกหวี เสียดายจังเลย งามต้น มางามมากเลยค่ะ ใครสนใจหน่อกล้วยน้ำว้าเตี้ยเนี่ยติดต่อเข้ามาเลยนะคะ นำขายต้นแรกเนี่ย250ค่ะ นะคะต้นต่อไปหน่อต่อไป100 บาทค่ะส่งฟรีนะคะ มาดูมะพร้าวค่ะ มาดูโคนมะพร้าวค่ะมันดันเปลือกออกหรือเปล่า มีร่องรอยอยู่นะคะ เวลาผ่านไปเป็นปีมันก็ผุแล้วล่ะค่ะ ผุเปื่อยกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วเนี่ยค่ะมะพร้าว2 ปีนะคะงามมาก อยู่ขอบบ่อนะคะความสมบูรณ์ก็เลยมีมากค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะทุกท่าน พาทุกท่านชมความงามของมะพร้าวค่ะ มะพร้าว2 ปีนะคะ มาช่วยแหม่มลุ้นนะคะว่าปีหน้าเนี่ยมะพร้าวแหม่มจะออกดอกออกผลให้หรือไม่นะคะ เนี่ยค่ะ มะม่วงค่ะทุกท่าน ปีกว่าๆดูสิคะ สงสัยจะต้องเด็ดทิ้งค่ะ นะคะ เนี่ยหมายความว่ากิ่งพันธุ์แหม่มเนี่ยไม่โอเคเลยนะคะถ้าแบบนี้นี่ มันเป็นกิ่งพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพ นะคะ มันน่าจะเป็นกิ่งแขนงอะค่ะที่เขาเอามาต่อตานะคะน่าจะไม่ใช่กิ่งกระโดง ต้องเด็ดทิ้งค่ะให้เขาแตกตาใหม่อะนะคะ เนี่ยค่ะ เอาละค่ะแหม่มพาทุกท่านมาเลาะชมสวนในยามเช้าเพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ